ไส้มันเยอะเวลากัดเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันทะลักออกมา
ไส้ค่อนข้างหลากหลาย
ถ้านึกถึงก็จะต้องมา
ซื้อหลายหนแล้ว
จะพาทุกคนมาพบกับร้านกุ้ยช่ายเก่าแก่ตลาดพลูกุ้ยช่ายยายนันร้านกุ้ยช่ายยายนันเนี่ยเดินทางมาถึง generation ที่ 3 แล้วน้องนนท์กับน้องโหยหลานยายนันเอากุ้ยช่ายสูตรยายนันมาเปิดที่ Nonthaburi เปิดร้านในสไตล์ modern retro ความเป็นรุ่นใหม่กับกลิ่นอายของความเก่าแก่ นอกจากจะมีเมนูรสชาติดั้งเดิม ก็ยังมีกุ้ยช่ายรสใหม่ๆ แบบที่ว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ยินชื่อหรือว่าได้เห็นก็จะต้องร้องว้าวแน่นอน พูดไปน้ำลายก็ไหลไปนะครับอยากให้ทุกคนมาน้ำลายไหลไปพร้อมๆกับผมในคลิปนี้ครับกับผมแก้ววอล์กเกอร์ยูทูบเบอร์หิวโซ
มาท่าอิฐใช่ไหมต้องมากินร้านนี้นะเดี๋ยวแม่จะซื้อกลับ3 กล่องเพราะว่าอันนั้นอร่อยมากถ้าไม่อร่อยไม่กิน
กุ้ยช่ายอร่อยแป้งบางแล้วก็ไส้ก็โอเคราคาก็สมเหตุสมผลค่ะ
ดูเหมือนเราเดินเข้ามาในสิงคโปร์ฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจแทนพ่อแม่นะคะ
ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัด Nonthaburi นะครับเดินทางมาถึงกุ้ยช่ายยายนันเป็นร้านที่เอาสูตรกุ้ยช่ายเก่าแก่จากตลาดพลูเนี่ยมาเปิดที่ Nonthaburi ร้านตั้งอยู่บนถนนท่าอิฐไทรม้า จุดสังเกตง่ายๆคืออยู่ตรงข้ามกับ Big C Foodplace ข้างๆกูโรตีชาชักท่าอิฐพบกับเจ้าของร้านนะครับน้องนนท์กับน้องโยที่สืบสานความอร่อยจากต้นตำรับกุ้ยช่ายตลาดพลูมาที่นี่ครับ Nonthaburi ไปกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม น้องนนท์กับน้องโยทักน้องโยก่อนเลยทำไมชื่อโยอ่ะ
ยายชอบดูอาราเล่
โอโยโย
ใช่ <laughs> ยายชอบดูการ์ตูน
ไม่น่าพูดเลยรู้อายุเลยว่ะ รุ่นเดียวกับยายเลยเนี่ย
รุ่นเดียวกับยาย
น้องโยอยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ค่ะพี่
หน้าตาแบบหน้าเข้าวงการมากเลยนะ
อยากกินอะไรนะเลี้ยงทั้งร้านเลย
ขอ5 บาท
เอาไปเลยให้ติปด้วย
นนท์ครับผม
ทั้งหล่อทั้งสวยเลยร้านน่านั่งมากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับ
เนาะเหมาะกับหน้าตาพี่แก้วมากๆเลยครับ
โอเควัยรุ่นเนาะ
ประชดเปล่าประชดใช่ไหม
ไม่
เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งคุยกันเหมาะๆแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
สงสัยมากเลยอยากถามคำถามแรกเลยนะครับ
ได้
คิดเห็นยังไงกับภาษีหุ้นตอนนี้บ้าง
ขายกุ้ยช่าย
ขายกุ้ยช่าย
โอเคโอเคอยากเล่นนะ ทำไมชื่อนนท์อ่ะ
ผมเหรอครับหมูง่ายๆเลยพี่แก้วผมเกิดที่ Nonthaburi
อ๋อถ้าไปเกิดที่ดาวนาแม็กอะ
ชื่อนา
ชื่อนา
ยายนันท่านรุ่นแรกใช่ไหม
รุ่นแรกเลยรุ่นบุกเบิกเลยครับผม
คงภูมิใจในตัวหลานคนนี้
ใช่ถ้ายังอยู่ผมว่าครับน่าจะดีใจอะครับ
ครับสืบสานสิ่งที่เขารัก
คือคุณยายเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยแก้ว
ผู้ช่วยทันตแพทย์
อ๋อไม่ใช่ครับผม
ใช่
เป็นคนผู้ช่วยทำกุยช่ายเลยนะครับแล้วก็มาพัฒนาเป็นสูตรตัวเองออกมาทำของตัวเอง
เงียบเลยอ่ะเสริมได้นะรักเด็กไหมครับ
เด็กหล่อก็รัก
อ๋อรักเด็กหล่อ
ใช่
หน้าร้านเนี่ยจะมีตอนรุ่นผมรุ่นที่3ผมย้ายมาอยู่แถวเนี้ยก็เลยเปิดร้านท่าอิฐ Nonthaburi
เปิดโอกาสให้ชาว Nonthaburi ได้กินกุ้ยช่ายตลาดพลูรสชาติดั้งเดิมไม่ต้องเดินทางไกล
ด้วย ใช่ กะว่าจะเป็นกุยช่าย Nonthaburi แล้วครับจะไม่ตลาดพลูแล้ว
อ๋อเพราะว่าเราก็ชื่อนนท์ด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับความน่าสนใจของร้านเดี๋ยวน้องโยบ้าง
ก็คือกุ้ยช่ายก็
ไม่ใช่กะเพรา
ฮะตามไม่ทันเลย
พี่ว่านะความน่าสนใจของร้านนี่พุ่งตรงเลยนะ น่าจะเป็นตัวน้องโยนี่แหละ
จะให้เป็นพรีเซนเตอร์ร้านแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
เออน่ารักมากเลยน่าจะแบบว่าออกสื่อบ่อยๆเนาะ
ออกสื่อบ่อยๆใช่ไหม้
โอ ไม่ค่อยถนัดเลย การตกแต่งร้าน
อืม
ลูกค้าเขาก็จะแบบตกแต่งร้านสวยเห็นแล้วนึกถึงแบบตัวเองสมัยก่อนมันก็จะมีทีวีพัดลมอะไรแบบของเก่าๆที่แบบเขาเห็นแล้วเขา
อ๋อ
อืม
นึกถึงสมัยตอนเขาเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยวัยรุ่นเนี่ยเราก็จะมีเมนูที่ทำขึ้นมาใหม่
อยากเห็นเมนูและอยากลองชิมแล้ว
ได้เลย
เราไปดูกันอ่ะครับ
เดี๋ยวเตรียมตัว โอเค
แนะนำหน่อยครับ
เป็นกุยช่ายเลยแล้วกันครับผม
กุ้ยช่ายแบบนึ่ง
แบบนึ่งอันนี้เป็นกุยช่ายแบบนึ่งจุดเด่นของกุยช่ายนึ่งเราก็จะเป็นเรื่องแป้งบางแป้งนุ่มอันนี้ลูกค้าจะชมกันเยอะ
ใช่ไหม มันดูน่ากินมากเลยคือดูภายนอกก็รู้เลยใช่ไหมครับ
เป็นไส้อะไรใช่ไหมอันนี้เป็นเผือกครับผมอันนั้นข้าวเหนียวหมูเห็ดหอมครับจริงๆไส้ข้าวเหนียวอ่ะมันมีตั้งแต่โบราณแล้วนะครับก็นำกลับมาเป็นเมนูหลักคือเมื่อก่อนเขาอาจจะมีตอนไหว้เจ้า
เป็นไส้อะไร ไม่เคยกินมาก่อนเลยเคยกินแต่ข้าวเหนียวหมูย่าง
ต้องลอง <laughs> อันนี้เป็นกะหล่ำปีหมูเห็ดหอมครับอันนี้เราพัฒนาขึ้นมาเองอันนี้หน่อไม้ครับ
หน่อไม้เนาะ
กุ้ยช่ายดั้งเดิมครับผม
ใช้ดั้งเดิมครับผมแล้วก็อันนี้
ใช่ อันนี้เป็นมันแก้วครับ
อ๋อ ไส้ทะลักเนี่ยนะน่ากินแป้งบางมากไส้แน่นมาก
ไส้สู้ฟันนะครับผม
ใส่ แป้งไม่สู้ฟันไส้สู้ฟัน
น้ำจิ้มเรามีความพิเศษยังไงบ้าง
ของเราเนี่ยจะเผ็ดเปรี้ยวนำแล้วก็หวานตามอันนี้ก็เป็นสูตรของยายเองเลยจริงกุยช่ายนึ่งเนี่ยของเราเนี่ยไม่ต้องทานกับน้ำจิ้มก็อร่อยแล้วนะครับ
อ๋อเหรอครับถ้างั้นเดี๋ยวลองชิมเปล่าๆดูก่อนเลยดีกว่า
ครับ
หอมกุ้ยช่ายชอบกินกุ้ยช่ายอยู่แล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อ๋อ อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ถ้าเกิดว่าน้ำหอมกลิ่นกุ้ยช่ายเนี่ยพี่ซื้อใช้เลยนะ
โอ้ ให้พี่แก้วคนแรกเลย
อาจจะ
<laughs> น้องหยออึ้งเลย
แบบโบราณมันจะเป็นแบบนิ่มอะที่ไม่เหมือนสมัยใหม่ที่เขาจะทำแบบว่าใส่แป้งมันเยอะแล้วมันจะใสๆมันจะค่อนข้างเหนียว
ใบกุ้ยช่ายมันกรอบแล้วมันก็มาผสมกับความนุ่มของแป้งบางๆดีมากเลย
ใช่ ลงตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ มันเข้ากันมากเลยกับน้ำจิ้มอะครับเผ็ดนิดๆนะครับเปรี้ยวหวาน
ใช่ ใช่ครับ
ยอดเลย
มันแก้วครับ
มันแก้วค่ะ
ตีน่ารักเหมือนคนทำเลยอะ
ใช่แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้ทำ
ไม่ขัดเลยเหรอ
ไม่ค่ะ
ไม่ขัด <laughs> อันนี้มันแก้วจะมีกุ้งแห้งด้วยครับ
ไม่เจค่ะแต่อร่อย
ไม่เจครับ ไซส์นี่มันพอดีคำเลยนะ
อยู่บ้านเนี่ยท่านแม่เขาไม่ให้กินแบบนี้นะครับ
ต้องเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ยอมไม่สุภาพอย่าไปบอกแม่นะครับกินครั้งเดียวพอ กรอบมันแก้วหอมกุ้งแห้งอร่อยมากเลยครับอยากกินแบบเลือกไม่ถูกเลยครับเอาเป็นเผือกแล้วกันเนาะ
เผือกจะมีถั่วลิสงคั่วอันนี้คั่วเองค่ะไปคั่วหลังบ้านนี่เพิ่งออกมาเอง
หอมกลิ่นเผือก The best เลยครับ
คนชอบเยอะนะพี่ลองจากกุยช่าย
แล้วมันก็มีถั่วลิสงคั่วหอมกลิ่นถั่วคั่วด้วยไม่ได้อวยนะเกรงใจน้องสองคนมากเลยครับนั่งกลืนน้ำลายกันตามสบายนะพี่ว่ามันร้านตัวเองกันแล้วกันนะ
อ่าโอเคขอบคุณนะคะ
โอ้ผมครับผม ขอบคุณให้เกียรติมากนะครับหน่อไม้ครับ
หน่อไม้ค่ะ
เดี๋ยวจะนิ่มหน่อย
อันนี้ก็จะมีกุ้งแห้งเหมือนกันค่ะ
ทำไมมันน่ากินทุกเมนูเลยเนาะ
สีสันใช่ไหมพี่แก้ว
ใช่คนที่แบบชอบกินกุ้ยช่ายที่นี่เหมือนเป็นสวรรค์เมนูให้แบบเลือกเพียบเลยไส้หน่อไม้นะครับ
หน่อไม้ครับผมปกติเราไม่ได้ใช้เป็นหน่อไม้สดครับใช้เป็นหน่อไม้ดองครับแต่ว่า
โอ้เยี่ยมเลยหน่อไม้ดองมันอร่อยกว่าหน่อไม้สดนะหน่อไม้ดองอ่ะมันดีอีกอย่างนะตัวซาโมเนลล่าใช่ไหมที่มีอยู่ในหน่อไม้สดทำให้คนเกิดโรคอาหารเป็นพิษแต่หน่อไม้ดองไม่มีปัญหาเมื่อกี้พี่มั่วไปก็ไม่รู้นะถูกเปล่าก็ไม่รู้นะ
โอ้
คนชอบกินหน่อไม้ดองอยู่แล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเยี่ยมมากเลยจะหมดแล้วว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเลยของอร่อยเนี่ย
อันนี้เป็นไส้พิเศษค่ะ
อ๋อครับผมวางขายแล้วใช่ไหม
มีค่ะข้าวเหนียวหมูเห็ดหอมข้างในจะมีหมูเห็ดหอมกุ้งแห้งแล้วก็ถั่วลิสงคั่วแล้วก็ใบขึ้นฉ่าย
ใช่ครับผม
น่ากินอะไรขนาดนี้ครับ
เป็นข้าวเหนียวปรุงรสทรงเครื่องประมาณนั้นแหละพี่แก้วมันอาจจะไม่ได้มีทั่วไปอ่ะพี่เขาทำแบบช่วงไหว้เจ้า
โอกาสพิเศษเท่านั้นจะได้กินใช่ไหม
ประมาณนั้นประมาณนั้นพี่แก้ว
วันนี้เป็นโอกาสพิเศษของพี่
ใช่
<laughs> ถึงแม้มันจะเป็นข้าวเหนียวเราก็ไม่กลัวนะครับเรากินคำเดียวไหวไหมเนี่ย
ไหวไม่น่าไหวมั้งคะ
ไหวไหวไหว
<laughs> ไม่ตัดดีกว่าใช่ไหมมีหมูเป็นชิ้นๆแบบนี้เลย
ตัดแบ่งดีกว่ามั้ง ใช่
ชิ้นใหญ่เป็นพิเศษครับผม
สำหรับคนพิเศษหรือเปล่า
สำหรับคุณพิเศษ
<laughs> อารมณ์เหมือนกับกินบ๊ะจ่างเหมือนที่บอกเนาะแต่ว่ามันรสชาติมันจะไม่เหมือนบ๊ะจ่างซะทีเดียวนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องมาลอง
ใช่ใช่ต้องมาลองผมชอบทานไส้เนี้ยที่สุด
นะครับ หิวโซมานี่ก็
โอ้อยู่ท้องเลยครับอิ่มเลย
อิ่มเลย ได้เลย
ไส้กะหล่ำหมูเห็ดหอมค่ะ
เป็นเมนูโปรดของน้องนนท์ใช่ไหม
ใช่ครับของน้องโยด้วย
ใช่ค่ะน้องโยชอบมากไส้นี้
ใครดูตอนเที่ยงคืนก็ทำใจนิดนึงนะครับ
ไส้พิเศษเนี่ยจะมีหมูทั้งสองตัวเลยวัยรุ่นก็ชอบเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อครับ หวานกะหล่ำปีแล้วหอมกุ้งแห้งดีมากเลยกินง่ายเดี๋ยวต่อไปมีเมนูทอดไปลองดูเมนูทอดกันนะครับ
ได้เลยครับผม
เมนูทอดนะคะตัวนี้จะเป็นตัวขายดีของร้านเลยเรียกว่ากุ้ยช่ายแป้งสดแป้งสดก็จะมีไส้กุ้ยช่ายหน่อไม้มันแก้ว
ชุดละ55ครับตัวนี้
ราคาดี 4 ชิ้น 55 บาทพละไส้ได้หอมมากเลยเพิ่งกินเมนูนึ่งไปนะน้ำลายยังไหลไม่หยุดเลยครับตอนนี้
ลอง
ลูกค้าติดใจกันเยอะถ้าเป็นสายทอดนะ
ทอดผ้าป่าได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พอได้ไหมครับ
แป้งสดด้วย แป้งกรอบมากเลยอ่ะแป้งดีอ่ะประทับใจแป้งมากเลย
เราจะทอดตามออเดอร์หมดเลยจะไม่มีการทอดค้างไว้แล้วเอามาทอดซ้ำใช่มันแก้วค่ะ
ใช่ อาจจะต้องรอนิดนึงครับรอทอด
กุนช่ายมันแก้วทอดว้าวชอบน้ำจิ้มมาเยอะครับ
ต้องหนักๆน้ำจิ้ม
กรอบคูณสองเลยครับทั้งมันแก้วกรอบทั้งแป้ง
หน่อไม้
หน่อไม้ค่ะ
กุ้ยช่ายไส้หน่อไม้ทอดนะครับน้ำจิ้มเยอะๆอย่างเงี้ยเด็ดมากมีกุ้งแห้งด้วยเหมือน
มีครับ
มีค่ะ
กันเนาะกินลืมอิ่มเลยอ่ะ ความเปรี้ยวของหน่อไม้ดองครับมันยิ่งเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นแป้งกรอบๆเข้ากันนะครับ
ใช่
กุ้ยช่ายใส่ไข่ค่ะลูกค้าวัยรุ่นก็ชอบมันจะมีความกรอบๆนุ่ม
กลิ่นดีมากเลยหอมไข่
หอมไข่ใช่
ๆใช่ค่ะ
กุ้ยช่ายใส่ไข่นกกระจอกเทศ
ไม่ใช่ไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่ใช่ไหมครับ ใส่ไข่แล้วมันไปเพิ่มความละมุนละไมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะมันไปเพิ่มความอูมามิที่มิโนโตะ อร่อยรสชาติเป็นช่างสวนทางกับหน้าตามากเลยอร่อยมาก
ต่อไปเป็นตัวใหม่ที่เราเพิ่งจะคิดค้นขึ้นมาแต่ว่ายังไม่ได้ขายจริงหน้าร้านตอนนี้ให้พี่แก้วลองชิมดู
พี่ได้กินคนแรกเลยเหรอโอ้เป็นเกลียดมากเลยขอเป็นเกียรติ
คนแรกเลยครับผม ไม่ได้กิน กุยช่ายยวนครับเราจะใช้แป้งยวน
แป้งยวนมันต่างกับแป้งอื่นๆยังไงครับ
มันจะมีความหนึบหนึบหนึบอะค่ะอย่าง
มีความนุ่ม
กินจอลลี่แบร์
เอ๊ะ ประมาณนั้นมั้งคะแต่บางกว่าค่ะ
สงสัยเกิดไม่ทันจอลลี่แบร์แน่เลยว่ะดูแล้วอ่ะเราจะไปลองกินจอลลี่แบร์กันเออไม่ใช่เดี๋ยวเราไปกินเมนูกุ้ยช่ายยวนกันครับผม
กุยช่ายยวนครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวดีดนิ้ว
เมนูใหม่ของร้านยังไม่วางขายค่ะกุ้ยช่ายยวนจะใช้แป้งยวนนะคะห่อกุ้ยช่ายแล้วนำไปทอด texture เขาก็จะออกเป็นกรอบๆหนึบๆ
ที่เห็นอยู่ด้านบนนี่คือหมูสับเหรอ
ใช่ค่ะเป็นหมูชุดนี้ทั้งเซ็ตเลย45
ใช่ครับ
บาท
โอ้โหราคาดี
ราคาดีจับต้องง่ายครับ
ใช่แล้ว
โหเมนูนี้คุ้มค่ามากเลยรีบออกไวๆนะเมนูนี้มีโอกาสได้ Exclusive มากินก่อนรสชาติจะอร่อยเหมือนกับหน้าตาหรือเปล่าโดยเฉพาะคนทำเนี่ย
ใช่แล้วค่ะคนทำหน้าตาดีของก็ต้องอร่อย
ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยอย่าลืมชมเจ้าของร้านน้องโยนะครับ
ชมเยอะๆครับ
อย่าชมเยอะค่ะเดี๋ยวหมดตัว
เดี๋ยวเหลือ
เพราะเขาบ้าจี้มากเลยใครบอกว่าสวยปุ๊บเนี่ย
เป๋พอเป๋
คนบอกไม่สวยนี่คือไม่น่าคบ
เขาเป็นคนโกหก
เขาเนี่ยคบไม่ได้
เรานอกเรื่องเพื่อให้คนดูฮากันนิดนึงนะครับ มันจะหนุบหนุบเหนียวเหนียวเนาะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
แป้งมันมีทั้งเหนียวทั้งกรอบอยู่ในแป้งเลยอะ
ใช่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 ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ลงตัวมากเลยสำหรับพี่แก้วอะผ่านแล้วอาจจะขึ้นมาเป็นยอดขายอันดับหนึ่งของร้านก็ได้เยี่ยมเลยครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องนนท์กับน้องโยมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติพี่แก้วเนี่ยเข้ามาได้ลองชิมอาหารกุ้ยช่ายตลาดพลูแท้ๆในยุคใหม่ไม่อยากให้ปิดคลิปเลยอ่ะอยากกินต่อเรื่อยๆได้เดี๋ยวเราไปกินกันหลังไมค์
ยังมีเมนูอีกนะครับพี่แก้ว หลังไมค์หลังไมค์
หลังไมค์ได้ มานั่งทานที่หน้าร้านได้ค่ะหน้าร้านจะอยู่ที่ท่าอิฐ Nonthaburi นะคะถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกมาทานที่ร้านก็สามารถสั่งผ่านไรเดอร์ได้จะมีแอป Robinhood Shopee Food Lineman Grab
ฝากติดตามกุยช่ายยายนันด้วยนะครับทาง Facebook Fanpage กุยช่ายยายนันเลยครับผม Line แอดกุยช่ายยายนัน
จะสั่งอาหารผ่านทางหน้าเพจก็ได้เนาะ
หน้าเพจก็ได้ครับผมหรือว่า
ผ่านทาง LINE แอดก็ได้
Line แอดก็ได้ครับ
หรือจะเป็นเบอร์ติดต่อ
097 ครับ 364 6459 เปิดวันจันทร์ถึงอาทิตย์เปิด 7 วันเลยครับตั้งแต่ 9 โมงถึง 1 ทุ่มโดยประมาณครับผมขายส่งตอนนี้เราเปิดแล้วครับท่านใดที่สนใจจะรับไปขายต่อ
ตัวแทนจำหน่ายเนาะ
ได้ ใช่
ในโซนไหนอำเภอไหน
ถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านเนี้ยทางร้านเราจะมีไปออกบูธบ้างก็จะมีแจ้งผ่าน Facebook
ติดตามได้บนหน้าฟีดเพจทุย <laughs> เพจ Facebook จัดอีเวนท์ที่ไหนบ้างนะครับ
ใช
ใช่ครับ
เผื่อบางทีอยู่ใกล้ๆกินในเมืองได้เลยตามไปเสิร์ฟถึงที่ป้อนให้ด้วย
่ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ครับถ้าลูกค้ายอม
<laughs> ถ้าเป็นสาวๆเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ38 24 35อะไรเงี้ย
โอ้เข้าทางเลยครับผม ล้อเล่นล้อเล่นครับ
เดี๋ยวคือรีบไปดีกว่าเดี๋ยวดูแล้ว2คนนี้เขาอาจจะต้องมีเรื่องเคลียร์กันนะครับถ้าชอบอย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพบกับการรีวิวอาหารอร่อยๆแบบนี้อีกในครั้งหน้านะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
คร
บ๊ายบายครัับ
บ